สวัสดีครับคุณผู้ชมมาวันนี้ครับกลับมาอีกแล้วครับกับการรีวิวเสื้อบอลล่วงหน้าหนึ่งวันนะว่าพรุ่งนี้จะมีทีมอะไรบ้างนะพรุ่งนี้ก็มีทั้งหมดยี่สิบสองรายการนะเดี๋ยวก็ เราก็จะมาเริ่มดูกันทีละตัวเลยนะว่ามันมีทีมอะไรกันบ้างนะแต่ก่อนอื่นนะอย่าลืมนะครับ นี่เลยวันนี้ยังพิเศษหน่อยแจกของรางวัลตั้งแต่ต้นรายการเลยนะตัวนี้เป็นไซส์ อันนี้นะไซส์ S นะระบบสามสิบหกยาวยี่สิบหกนะ กติกาง่ายๆเลยกติกาง่ายๆเลยท่านไปหาเพื่อน หาพ่อหาแม่อะไรก็ได้แค่สองคนนะขอขอแค่สองคน ให้เขาเข้าไปกดติดตาม
Okay.
นะกดติดตามช่องผมเนี่ยคนบ้าเสื้อบอลเนี่ยนะเสร็จแล้วนะก็ ให้เขาแคป เจอแคปเจอหลักฐานอ่ะ การที่กดติดตามแล้วอ่ะอันนั้นแหละเอามาให้ผมอ่าสองคนนะส่งมาทางใน inbox นะท่านจะให้พ่อก็ได้หรือเพื่อนที่เตะบอลก็ได้นะส่วนใครที่ได้ของรางวัลไปแล้วเปลี่ยนคนนะคนเดิมไม่เอานะเออให้เปลี่ยนคนให้ไปหาคนใหม่มาเออท่านจะไปหากิ๊กหา เออกั๊กหาอะไรก็ว่ากันไปนะตัวนี้ อาร์มี่นะเป็นเป็นอาร์มี่รับรองอาร์มี่สวยสวยงามเลยถ้าท่านถ้าท่านใส่ไม่ได้ท่านก็เอาไปให้พวก อะไรญาติญาติก็ได้เออหรือลูกเด็กเล็กแดงอะไรก็ว่าไปตัวนี้มันไซส์ S นะระบบสามสิบหกยาวยี่สิบหกอ่า ถ้ามีคนส่งมาแค่คนเดียว ก็เอาไปเลยไม่ต้องรอจับฉลากเลยแต่ถ้าสมมุติว่ามีคนส่งมาสองคนสามคนสี่คนสิบคนอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องจับฉลากนะเดี๋ยวจะมารีวิวเอ้ยไม่ใช่รีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเขาเรียกว่าอะไรวะ จะมาสุ่มเออจะมาโปรยอย่างเงี้ยแล้วก็จับให้เห็นกันเลยว่าขายได้นะ โอเคนั้นก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเอ้ยลืมออกไปหมดเขตพรุ่งนี้นะประมาณสิบโมงนะหมดเขตพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงนะใคร ใครโชคดีก็ได้ไปเลยนะตัวเนี้ยอ่าประมาณนี้นะถ้าใครฟังไม่ทันก็เนี่ยย้อนกลับไปค่อยๆเลื่อนกลับไปดูเลื่อนกลับไปดูอ่ะนะเออว่ากติกาเป็นยังไงนะอ่า โอเคเดี๋ยวเราเริ่มตัวแรกกันเลยนะเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกนี่เป็น เสื้อ เสื้อนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ศักดิ์ศรีปฐพีไทยนะตัวนี้ก็ ก็เป็นของแท้นะไม่ไม่ไม่ได้เป็นรีเมคจากแกนสปอร์ตไม่ทำขึ้นมาใหม่นะตัวนี้เป็นสีฟ้าเห็นไหมอ่าสวยนะนี่ของแท้ๆเลยนี่เบอร์ข้างหลังนี่เป็นสกรีนนะเบอร์ข้างหลังเป็นสกรีนนี่ประมาณนี้ตัวนี้ไซส์ L ระบบสี่สิบนะยาวยี่สิบเจ็ดนะใครกำลังตามหาพวกเสื้อยากๆพวกนี้ก็ถือว่าเหมาะสมเลยตัวนี้เอาไปใส่เอาไปสะสมกันได้ต่อมาเป็นเสื้ออาร์มี่นะเป็นเกรดแฟนบอล ตัวนี้ผมบอกตามตรงเลยโคตรสวยเลยจริงๆเสื้อแม่งสวยมากตัวเนี้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนี้ไปไปถึงมือท่านนะผมรับรองเลยท่านแม่งโคตรถูกใจอ่ะถ้าเกิดท่านไม่ถูกใจนะ อมขี้พ่นหน้าผมเลย นะถ้าท่านกล้าอมอ่ะผมก็กล้าให้พ่น บ้าไปแล้วคุณนี่เห็นป่ะตัวนี้โลโก้ปักขอบนะโลโก้นี่ปักขอบ เนี่ย แล้วก็น้องงานเป็น transfer หมดเลยหลังก็โล่งประมาณนี้นะตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอลนะไซส์ L รอบอกสามรอบอกสามสิบเก้าถึงสี่สิบนะอ่า รอบอกสามสิบเก้าถึงสี่สิบถือว่าสวยตัวนี้สวยมากจริงๆต่อมาเป็นตัวที่สามนะ สามเป็น เสื้อของ Air Force เหมือนกัน เป็น transfer หมดเลยทานบางคนถามว่า transfer คืออะไรก็ เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกสปอนเซอร์อะไรพวกเนี้ยเนี่ย transfer หมดเลยนะพวก Air Asia เบนเด็กช้างอะไรพวกเนี้ยโลโก้อะไรพวกเนี้ยเป็น transfer หมดเลยนะราคาป้ายห้าร้อยเก้าสิบบาทโคตรแพงเลย ตัวนี้เป็นไซส์ไซส์ สอง เอส นะ สอง เอส ระบบเอ่อสามสิบห้ายาวยี่สิบห้านะตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไปฝากกิ๊กเออฝากกิ๊กฝากแฟนฝากเมียหลวงเมียน้อยฝากได้หมดเลยหรือไม่ก็ฝากลูกของท่านก็ได้ สวยจริงๆ
Okay.
สวย ไม่มีคำบรรยายไม่มีคำพูดอะไรบอกกันตรงเลยว่าสวยต่อมาเป็นรายการที่ห้านะห้าก็เป็นเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้อเสื้อตะกร้อแล้วกันผมไปหาข้อมูลมาแล้วอ่าตัวนี้เสื้อตะกร้อนะตะกร้อของสโมสรทหารอากาศ
Okay.
ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไม่ใช่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ว่าเหรอตัวนี้ไซส์ S นะอ่าไซส์ S รอบอกสามสิบหกยาวยี่สิบหกนะรอบอกสามสิบเจ็ดอ่ายาวยี่สิบหกนี่ราคาป้ายสี่ร้อยเก้าสิบบาทเลยนะนี่ลงเนื้อผ้าหมดเลยสวยเนี่ยผ่านมาสี่ห้าตัวเนี่ยสวยทุกตัวเห็นไหมสวยตัวนี้ลงเนื้อผ้าหมดเลยนะเครื่องบงเครื่องบินเห็นไหมเนี่ยจะลงจรวดอะไรก็ลงเนื้อผ้าหมดเลยรักษาโคตรง่ายจริงๆซักเครื่องก็ได้ซักมือก็ดี แต่ถ้าไม่ซักมันจะเหม็นเฮ้ยอะไรวะ โอเคต่อมาตัวที่ห้านะเป็นบาเยิร์นตัวนี้คนชนะทักไปก็เงียบไม่รู้จะมาบิดเพื่อ แต่ไม่เป็นไรเอามาลงใหม่นะตัวนี้ของแท้นะบาเยิร์นของแท้ตำตำหนิทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในโพสต์ของวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมลงประมาณบ่ายหนึ่งนะ กดติดตามไว้เนี่ยกดติดตามหรือใครไม่รู้ก็ในข้างล่างเนี่ยจะมีไอ้นี่อยู่จะมีพวกอะไรนะ คำอธิบายอยู่ข้างล่างอะนะตัวนี้เป็นของแท้นะของแท้เอ่อก็ประมาณนี้เลยด้านหลังประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวตำหนิตำหนิเราก็ไปดูในนั้นเอานะตอนนี้เออไซส์ไม่ไม่ไม่ทราบไซส์แต่วางระบบได้ สี่สิบนะบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้นั่นเองต่อมารายการที่หกนะหกนี่เป็นโปโลโปโลของสมาคม สมาคมกีฬาจังหวัดเชียงรายนะอ่าใครอยู่แถวเชียงรายหรือเป็นคนพื้นพื้นที่ของเชียงรายก็ซื้อไปใส่ได้นะอ่าตัวนี้เป็นเป็น transfer นะเป็น transfer ด้านหลังนี่เป็นสกรีนนะด้านหลังเป็นสกรีนไซส์ M นะรอบอกเอ่อสามสิบเก้ายาวยี่สิบเจ็ดนะอ่าตัวนี้ถือว่า ถือว่าชาวเชียงรายต้องมีใส่ไว้อ่า โอเค ต่อมาเป็นรายการที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เจ็ดนะ ที่เจ็ดเป็นเสื้อลำลองของอาร์มี่ผ้าลื่นๆนะ เสื้อลำลองของอาร์มี่ผ้าลื่นๆ นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหม นี่โลโก้เป็นกำมะหยี่นะ ตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะ ด้านหลังประมาณนี้เลย โล่งๆ เนี่ยซื้อซื้อไปฝากกิ๊ก ฝากอะไรได้เลยตัวเนี้ยนะ ราคาป้าย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ไซส์ S รอบอกสามสิบหก ยาวยี่สิบหกนะ ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะใช่ถูกต้อง ประมาณนี้เลยผ้าลื่นๆนะ ใส่ใส่สวยตัวเนี้ย ไม่ว่าจะใครหล่อใครไม่หล่อใส่สวยหมดอ่ะ ตัวเนี้ยจริงๆ ต่อมาเป็นรายการที่แปดนะ ใช่ป่ะอ่าใช่นะรายการที่แปด เป็นลายพราง ลายพรางของอาร์มี่นะ ตัวเนี้ยเนื้อผ้าลื่นๆนะ เนื้อผ้าลื่นๆเลย ใส่ทีนี่ลื่นเลย หล่อลื่นเลย นี่โลโก้เป็นอันนี้นะ เออเขาเรียกว่าอะไรวะกำมะหยี่นะด้านหลังโล่งประมาณนี้นะ นี่ไซส์ M โลกสามสิบเจ็ดนะ ไซส์ M โลกสามสิบเจ็ดยาวยี่สิบเจ็ดนะ อ่า นะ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  เออมันจะน่าอะไรนักหนาเนี่ยไอ้บ้า ต่อมารายการที่เก้า การที่เก้านี่เป็นโปโลทีมชาติไทยนะ โลโก้ โลโก้ โปโลทีมชาติไทยครับ อ่า ครับดีกว่าไม่นะแล้ว โปโลทีมชาติไทยครับ อืม โลโก้นี่ปักขอบนะครับ อืม ราคาป้ายนี่เจ็ดร้อยเก้าสิบเลยนะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ รอบอก เอ่อ สี่สิบสาม ยาวยี่สิบแปดนะครับ หลังโล่งๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มีแผนที่ประเทศไทยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ โคตรสวยครับ จริงๆ ผมบอกวันนี้ผ่านมากี่ตัวเนี่ย เก้าตัวสวยทุกตัวครับ บอกเลยครับ พูดครับแล้วมันกระแดะปากไงไม่รู้อะต่อมาเป็นกางเกง กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงของ Adidas นะ อ่า Made in กัมพูชา เออ จริงๆ Made in กัมพูชา นี่นะ เนื้อผ้าเนี่ย ผมพูดไม่ถูกว่าเนื้อผ้าเขาเป็นเนื้อผ้าอะไรนะ แต่ประมาณเนี้ย เห็นปะเนี่ยเนื้อผ้าประมาณเนี้ยนะ อ่า รอบอกสามสิบ รอบอกบ้าเลย รอบเอว เอวสามสิบหกยาวยี่สิบแปดนะ นี่ นี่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 ประมาณนี้นะ มีตัวไอได้อยู่ตรงไหนวะ นี่ไอได้ ตัวไอได้อยู่ตรงนี้ เห็นนะ นี่นะ ตัวไอได้ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็มันจะมีพวกอะไรอยู่เนี้ย เนี่ย เนี่ย ซิป เนี่ยก็เนี่ย รูดรูดมาเนี่ยกระเป๋ากระเป๋า อ่า เนี่ยกระเป๋า เนี่ย ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็ค่อยรูด อ่า ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ด เป็นเสื้อซ้อมทีมชาติไทย สีชมพู ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ดี เด็กก็ใส่สวย ดูประมาณนี้เลยนะ transfer หมดเลย ทุกอย่างเป็น transfer หมดเลย นี่ประมาณนี้นะ นี่ไซส์ M รอบอกสี่สิบนะ ตัวนี้ไซส์ M รอบอกสี่สิบ ราคาป้ายเดี๋ยวบอกให้ฟัง หกร้อยเก้าสิบ บาท หกร้อยเก้าสิบ บาท ต่อมาเป็นรายการที่สิบสองนะ สิบสอง เป็นประตูทีมชาติไทย สีเขียว นี่ สีเขียวอย่างนี้เลยนี่เอาไปติดกวินได้ผมจำได้คนเดียวคนอื่นผมไม่รู้ นี่ติดกวินเออโลโก้เป็นไอ้นี่เออซิลิโคนหนืดๆแล้วก็ปักอันอันนั้นทับเข้าไปนี่ตรงนี้ก็ด้านหลังประมาณนี้นะตัวนี้ไซส์ L โลกสี่สิบนะยาวยี่สิบแปดนะโลกสี่สิบยาวยี่สิบแปดใครชอบใครถูกใจพรุ่งนี้เจอกันได้บ่ายหนึ่งหน้าเฟซผม
Okay. Okay. Yeah.
ต่อมารายการที่สิบสามนะ สิบสามเป็นเสื้อกล้ามเป็นเสื้อวิ่งเสื้อกล้ามของรายการใดรายการหนึ่งนี่แหละนี่นะอ่าประมาณนี้เลยนะตัวนี้รอบอกอุ้ยเท่าไหร่วะสามสิบแปดยาวยี่สิบห้านะนี่ประมาณนี้เลย นี่เอาไปใส่วิ่งใส่ออกกีฬาก็ได้ ไม่ใส่ออกกีฬาบ้าเลยออกกำลังกายเออเพราะว่าเดี๋ยวโควิดก็ใกล้หมดแล้วสาธุขอให้หมดไวๆเถอะพระคุณ จะได้กลับมาดูบงดูบอลกันมาต่อมาตัวต่อมาเลยรายการที่สิบสี่นะนี่ ประมาณนี้เลยเสื้อพูม่านะด้านหลังประมาณนี้เห็นไหมแขนยาวนะ สไตล์วินเทจป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ดูมันจะแบบไอ้นี่หน่อยเขาเรียกว่าอะไรวะคลาสสิกคลาสสิกเก่าๆหน่อยตัวนี้ไซส์ ไม่ไม่ทราบไซส์แต่ว่าระบบได้สี่สิบยาวยี่สิบเจ็ดนะอ่าต่อมารายการที่สิบห้า สิบห้านี่จะเป็นผ้าปิดจมูกมีสีนี้มีสีนี้มีสีนี้เห็นนะ ใครชนะได้ไปสามสีเลยนะได้ไปสามอันเลยนะต่อมาเป็นรายการที่สิบแปด สิบแปดบ้าเลยสิบหก สิบหกเป็นอาร์มประมาณนี้ เนี่ยสองอันใครชนะได้หมดเลยไอตัวนี้เป็นของใหม่นะอัดกาวแล้วไม่อัดกาวแล้วเอาไปที่ร้านเขาอัดทับห้ามอัดทับเองนะต่อมาเป็นรายการที่เออสิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นเสื้อเอ่อฮอกกี้ของสโมสรทหารอากาศนะลงเนื้อผ้าทั้งหมดยกเว้นอันนี้ไม่ลงอันนี้ไม่ลงนะอันนี้ปักขอบอันนี้ปักขอบนะนอกนั้นลงเนื้อผ้าหมดเลยสวยงามสุดๆจริงๆโคตรสวยใครได้ไปอ่ะคุ้ม ตัวเนี้ยนะถ้าเกิดว่าท่านซื้อไปใส่นะแล้วท่านใส่ตอนเช้าเมียท่านตื่นมาอุ้ยพี่ ทำไมพี่หล่อจังเลยอ่ะ โหจริงๆพี่ใส่เสื้อตัวนี้นะแล้วพี่แม่งโคตรหล่ออ่ะโอ้โหเนี่ยหล่อจน นุ่นหนูพูดไม่ถูกเลยเมียท่านทักแน่ถ้าเกิดเมียไม่ท่านไม่ทักนะ ก็ไม่เป็นไร ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะรอบอกสี่สิบสามยาวเท่าไหร่เนี่ยเอ่อสามสิบรอบอกสี่สิบสามยาวสามสิบนะอ่าราคาป้ายก็ ห้าร้อยบาทกินน้ำก่อนคอแห้ง ต่อมา เป็นโปโล Air Force โปโล Air Force ตัวนี้ก็ เอาไว้ใส่งานแบบเศร้าๆหน่อยนะอ่าเอาเก็บไว้ใส่งานเศร้าๆได้หรือใครชอบใส่เสื้อสีดำก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะระบบสี่สิบสี่ยาวสามสิบนะ ราคาป้ายก็สองร้อยห้าสิบบาทโลโก้นี่คือปักลงไปหมดเลยไม่ได้ปักขอบนะแต่คือปักปักปักลงไปเลยโลโก้นี่คือปักลงไปเลยนะด้านหลังก็จะประมาณนี้เห็นนะอ่า โอเคสนใจก็เข้ามาติดตามหน้าเฟซผมได้กดติดตามหน้าเฟซผมกดกระดิ่งกดอะไรก็ กดไปเถอะวันนี้ท่านยังไม่ซื้อแต่วันหน้าผมรับรองว่าท่านต้องซื้อนี่ดูตัวนี้ก็เป็นรายการที่สิบเก้านะกางเกงอาร์มี่นะ กางเกงอาร์มี่ตัวนี้ไซส์ไซส์ L นะ เอว สามสิบสาม ยาว สิบเก้า นะโลโก้เนี่ยจะเป็นปากขอบตัวเนี้ย ตัวเนี้ยปากขอบนะอ่าต่อมาก็เป็นกางเกงอาร์มี่อยู่เป็นรายการที่ยี่สิบนะสีดำสีดำนะโลโก้ปากขอบเหมือนกัน โลโก้ตรงนี้ปากขอบนะเออไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล รอบอกรอบเอวดิรอบเอวสามสิบสี่ยาว เอ่อยี่สิบนะอ่าต่อมาเลยนะต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะเป็นเสื้อเอ่อเสื้อคลุมเวลาขับมอเตอร์ไซค์นะเสื้อคลุมเวลาขับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เป็นผ้า เป็นผ้าล่มแต่โคตรบางเลยเป็นผ้าล่มบางๆบางๆเลยนะไซส์ เอ็กซ์ แอล รอบอกสี่สิบสี่ยาวยี่สิบเก้านะอ่าใส่คลุมเหมาะสำหรับใส่คลุมขับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้จะมีอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีเพื่ออะไรนะเออแล้วรายการยี่สิบสองนะเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นผ้าล่ม ผ้าล่มนะอ่า ไว้ใส่คลุมใส่คลุมเวลาขับมอเตอร์ไซค์นะด้านหลังประมาณนี้เหมือนกันเลยไซส์ เอ็กซ์ แอล รอบอกสี่สิบสี่ยาวยี่สิบแปดนะโอเคครบถ้วนกระบวนท่าหมดแล้วแจ้งอีกทีนึงก็คือนี่เลยนะตัวนี้นะ ไปให้เพื่อนให้พ่อให้แม่กดมากดติดตามผมอ่ะนะขอขอให้สองคนแล้วก็ส่ง ส่งมา ส่งมาใน inbox ผมน่ะนะหลักฐานน่ะนะว่าเออกดแล้วนะ ถ้าท่านส่งมาแค่คนเดียวท่านก็รับไปเลยไม่ต้องยุ่งกับใครแต่ถ้าเกิดว่าส่งมาสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคนก็ ต้องจับฉลากนะเพราะเพราะมีแค่ตัวเดียวแจกแค่ตัวเดียวเออนะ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 อ่า
Okay.
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดียี่สิบสองรายการช่วงนี้ก็ เหงาๆหน่อยพี่เพิ่มไปทำงานกันหมดเลยผมก็ต้องรับหน้าที่เป็นพิธีกรคนเดียว รีวิวคนเดียวมุกมักก็เล่นไม่ได้เล่นไปก็แป๊ก โอเคถ้าไงก็วันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ